น้ำตาชาวไทยต้องหลั่งไหลนองหน้า ทุกตมกันทั่วพาลา อยากจะหายาบรรเทา ผู้คนล้มตายพอโลกลายคิดไปใจเศร้า ตอนนี้หนอชีวิตเรา คงต้องเงียบเหงาแน่นอน โควิดในทีน มันฆ่าสิ้นผู้คนทั้งโลก คิดไปหัวใจเศร้าโศก จิตตกโลกลายหลอกลอน จะทำไงดี ชีวิตนี้ให้ดีเหมือนก่อน ลูกนี้ก้มกราบขอพร วินวอนคนพาช่วยไทย ลูกหลายไกลห่าง เลิกลางหายไปจากโลก ชีวิตสิ้นทุกข์สิ้นโศกชนชาวโลกขอให้สดใส ด้วยบารมี พุทธาคือลมโพใหญ่ จงมาปกป้องคุ้มภัยให้ชาวไทยนั้นจง สุขี ฟ้าดินบันดาลขอวิญญาณพี่น้อง จงสู่สวรรค์ทิพย์ทอง อย่าได้หม่นหมองหรือดี ชาติหน้าฉันใด พบกันไหมถ้าชาติหน้ามี ทำบุญรวมกันแค่นี้ขอให้ไปดีเพื่อนพี่น้องเอ๋ย ลูกหลายไกลห่าง เลิกลางหายไปจากโลก ชีวิตสิ้นทุกข์สิ้นโศกชนชาวโลกขอให้สดใส ด้วยบารมี พุทธาคือลมโพใหญ่ จงมาปกป้องคุ้มภัยให้ชาวไทยนั้นจงสุขี ฟ้าดินบันดาลขอวิญญาณพี่น้อง จงสู่สวรรค์ทิพย์ทอง อย่าได้หม่นหมองหรือดี ชาติหน้าฉันใด พบกันไหมถ้าชาติหน้ามี ทำบุญร่วมกันแค่นี้ขอให้ไปดี เพื่อนพี่น้องเอ๋ย